สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nattha Nagball นะครับ คลิปในวันนี้นะครับ topic ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำความรู้จักรูเบนอโมริมกันนะครับว่ารูเบนอโมริมเนี่ยเป็นใครประวัติเป็นยังไง ความสำเร็จมีอะไรบ้าง แล้วก็สไตล์การคุมทีม สไตล์การเล่นเป็นยังไงนะครับ และอัปเดตล่าสุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความพยายามที่จะฉีกสัญญารูเบนอโมริมออกจากสปอร์ติ้งลิสบอนด้วยค่าฉีกสัญญา 10 ล้านยูโร โดยอ้างอิงจากเดวิดออนสตีนนะครับซึ่งเป็นนักข่าว tier หนึ่งที่น่าไว้ใจแล้วก็น่าเชื่อถือนะครับโอเค ก่อนไปฟังกันนะครับ ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อันดับแรกนะครับไปเริ่มกันที่ประวัติของรูเบนอโมริมก่อนเลยนะครับอโมริมนะครับเกิดและโตที่ลิสบอนประเทศโปรตุเกสปัจจุบันนะครับอายุ 39 ปี โดยอโมริมนะครับเคยเป็นนักฟุตบอลมาก่อน ซึ่งอโมริมเนี่ยเล่นในตำแหน่งกองกลางนะครับ ตอนเป็นนักฟุตบอลเนี่ยเคยอยู่ในชุดเยาวชนของเบเลเนนส์ก่อนจะย้ายไปลิสบอน และอาโมริมนะครับก็เคยคว้าแชมป์ลีกโปรตุเกสกับลิสบอน นอกจากนี้นะครับอาโมริมเนี่ยยังเคยติดทีมชาติโปรตุเกสและเคยได้ไปบอลโลกในบอลโลก 2010 และยูโร 2012 นะครับก่อนจะแขวนสตั๊ดไปเพราะอาการบาดเจ็บเรื้อรัง หลังจากที่อาโมริมนะครับแขวนสตั๊ดไปแล้วก็เริ่มเส้นทางอาชีพ เป็นโค้ชเนี่ยให้กับทีมคาซาเปีย ก่อนที่จะทำผลงานได้ดีนะครับและทำผลงานได้อย่างโดดเด่น จนสปอร์ติ้งบาก้านะครับดึงตัวอโมริมเนี่ยไปเป็นโค้ชและตอนที่อโมริมเป็นโค้ชให้กับบาก้าเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีนะครับคือพาสปอร์ติ้งบาก้าเนี่ยคว้าแชมป์ลีกโปรตุเกสนะครับและก็พาลิสบอนนะครับได้แชมป์ลีกถึง 2 สมัย แต่ไอเรื่องความสำเร็จเรื่องแชมป์ที่ได้มาเดี๋ยวจะไปพูดในหัวข้อถัดไปนะครับถัดมานะครับมาดูความสำเร็จของอาโมริมในฐานะผู้จัดการทีมนะครับโดยได้แชมป์ลีกโปรตุเกสนะครับถึง 2 สมัย โดยสมัยแรกเนี่ยได้ในฤดูกาล 2020-2021 และสมัยที่2นะครับได้ในฤดูกาล 2023-2024 ถัดมานะครับได้แชมป์ลีกครับซึ่งเปรียบเสมือนกับคาราบาวครับในอังกฤษนะครับในปี 2019 กับสปอร์ติ้งบาก้าแล้วก็ได้กับลิสบอนนะครับในปี 2020-2021 แล้วก็ 2021-2022 นะครับถัดมานะครับก็คือแชมป์โปรตุเกสซูเปอร์คัพนะครับในปี 2021-2022 นี่ก็คือความสำเร็จทั้งหมดของรูเบนอโมริมในฐานะผู้จัดการทีมนะครับ ถัดมานะครับมาดูสไตล์การคุมทีมของรูเบนอโมริมนะครับระบบที่อโมริมเล่นเนี่ยก็คือ 3-4-3 แต่ไม่ต้องตกใจนะครับว่า 3-4-3 เนี่ยมันจะเน้นรับหรือเปล่า มันจะถ่ายบอลไปถ่ายบอลมาหรือเปล่า คำตอบคือไม่นะครับไม่ต้องกังวลเลยเรื่องนี้ก็คืออโมริมเนี่ยเน้น pressing สูงนะครับและให้ความสำคัญกับการรักษาช่องไฟในเกมรับนะครับและเน้นบีบให้คู่ต่อสู้เนี่ยไปเล่นด้านข้างนะครับเพื่อลดความอันตราย เพราะถ้าคู่ต่อสู้เนี่ยได้เล่นกันตรงกลางและทำเกมกันตรงกลาง มันจะอันตรายกว่าการที่คู่ต่อสู้เนี่ยออกด้านข้างนะครับ เพราะ option เวลาออกด้านข้างเนี่ยอย่างมากก็คือเปิดบอลเข้ามา และปาดเข้าในมานะครับ ซึ่งการป้องกันเนี่ยมันง่ายกว่า ถัดมานะครับตำแหน่งที่อโมริมเนี่ยเน้นเป็นพิเศษคือวิงแบ็กทั้งสองข้างนะครับ โดยอโมริมเนี่ยมักจะใช้แบ็กทั้งสองข้าง เติมริมเส้นนะครับขึ้นไปซ้อนกับปีกเลย โดยมักจะใช้แบ็กทั้งสองข้าง เปิดบอลหรือปาดบอลเข้ามาตรงกลางนะครับ เพื่อให้กลางเนี่ย อาจจะทำเกมทำชิ่ง 1-2 กันตรงกลาง หรือเลือกสับไกลนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเกมรับนะครับอโมริมเนี่ยเล่นแบบ mid block นะครับก็คือการบล็อกการลำเลียงบอลกันของฝั่งตรงข้ามเนี่ยในแดนกลางนะครับ อย่างที่บอกไปคืออโมริมเนี่ยเน้นการรักษาช่องไฟ เน้นการปิดตรงกลางไว้ก่อน เพื่อลดความอันตราย และบีบให้คู่ต่อสู้เนี่ยออกด้านข้าง นี่ก็คือสไตล์การเล่นของรูเบนอโมริมนะครับกับ Sporting Lisbon นะ แต่เวลามาแมนยูเนี่ยผมไม่รู้ว่า อาจจะเล่น 4-2-3-1 ก็ได้ หรืออาจจะเล่นแผนอื่นก็ได้ หรืออาจจะเล่นแผนเดิม 3-4-3 ที่อโมริมถนัดก็ได้ อันนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ โอเค นี่ก็เป็นสรุปทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับ ก็ก่อนจะจากกันไป ใครอยากได้โค้ชคนไหน ชอบคนไหนก็เม้นต์กันมาได้นะครับ และก่อนจะจากกันไปก็กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กันได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ